สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Boom Channel นะครับผมวันนี้เราอยู่กับเกมซอกกาวนะครับแบบกาวๆนะครับผมมีชื่อเกมว่า Fall Guys นะครับก็ถูกปะวะ เออมันต้องถูกแหละน่าจะถูกแหละโอเคเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนเสื้อแป๊บนึงนะครับผมวันนี้เราจะมาในธีมกัปตันอวกาศนะครับเราจะมาในธีมชุดอวกาศกัน อ่า ผิดชุดหรือเปล่าลูก เออ โอเคครับผมเกมนี้นะครับจะเป็นแนวเล่นได้คนเดียวก็สนุกครับเล่นกับเพื่อนโคตรสนุกกว่าเดิมครับ มันจะเป็นเกมที่แบบว่าถ้ากดคนเดียวก็จะเล่นคนเดียวเลยนะครับแต่ถ้ากดทีมสี่ก็จะคือเข้าทีมสี่เลยเล่นสูงสุดได้สี่คนนะครับ จะเล่นสองคนสามคนก็ได้ส่วนไอเทมชุดก็จะมีอยู่ประมาณนี้ตามอีเวนต์ชุดแต่ละครั้งจะเปลี่ยนไปตามกาลเวลานะครับผมไม่มีแบบว่า แบบเอ้ยเอาไว้อีกวันเข้ามาซื้อเอาไว้อีกวันเข้ามาซื้อไม่มีนะครับมีแต่ตามกาลเวลานะครับถ้าเวลาหมดก็คือจบ โอเคครับเกมนี้ผมจะมากดคนเดียวก่อนนะครับผมโอเคจับคู่ก่อนเนาะเกมนี้นะครับผมจะเป็นเกมที่แบบว่า ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองได้ที่หนึ่งนะครับผมซึ่งผมเล่นมาผมก็ยังไม่เคยได้ที่หนึ่งเลย กำลังหัดเล่นครับ แต่เดี๋ยวจะมาเล่นให้ทุกคนดูกันเลยนะครับผมว่าเกมนี้มันจะซอกกาวขนาดไหน ช่วงนี้ก็ น่าจะมีคลิปเกมลงเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าไม่ได้ออกบ้านเพราะว่ากลัวโควิดด้วยโควิดมันเพิ่มขึ้นละ แถวบ้านผมโควิดเพิ่มนะครับ ก็เลยไม่กล้าออกบ้านแม้แต่เซเว่นหน้าปากซอยผมยังไม่กล้าไปเลยอ่าจับคู่แล้วด่านแรกด่านเชี่ยแล้ววะเนี่ย ไม่เคยเล่นอ่าเริ่มแล้วเริ่มแล้วอ่าครับมาดู minimap กัน อืม เกมนี้จะเป็นเกมเนี่ยแบบว่าเราจะคัดคนออกนะครับผมเนี่ยแบบเห็นป่ะครับศูนย์ทับสี่สิบก็คือรับสี่สิบคนนะครับ ใครไปถึงก่อนก็ไปมา เอ้ยเอ้ยเราขอเราขอเราขอไปก่อนเราขอไปก่อน นะ โดดเน่แน่แน่แน่เอ็นแน่ อย่างเซียนมาดิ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  เอ้ยเอ้ยโอ๊ยเจ็บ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 อุ้ย ไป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  หลบค้อนหลบค้อน เอ้ยเราขึ้นด้วยเราขึ้นหน่อยเราขึ้นหน่อยเออ หนึ่งสองเอ้ยจ้าหลบหลบหลบ ไม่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  เออวิเฉียดไป เอาละครับผม นี่ อุปสรรคมีไว้พุ่งชน จะไปข้างหรือจะไปหน้าก็ได้นะครับแต่ผมจะไปตรงกลางนะผมพอดีว่าผมซอกกาวพอดวง บอกเลยว่าดวง เออเออเออ เอออ้าว เออ ชิบหายแล้วกู อ้าวดวงดวงบอกเลยว่าดวงดวงทั้งนั้น เอ้า อะไรกันครับเนี่ย เออ เอ้ยรอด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  สวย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  เนี่ยครับเห็นป่ะครับคนแถวนี้มันจะแบบว่าไม่เข้าเส้นชัยก่อน รอดักคนไอ้ไม่ให้ไปไม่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 เอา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 น้องหลามไม่ไม่ไม่เราไม่ให้ไป เออไม่ให้เข้า ดัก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 เอ้ยไม่ให้ไม่ แต่อย่าแต่อย่าเล่นจนลืมคนนะว่าเข้าไปกี่คนละ ไม่ อ่ะนั่นไงเล่นจนลืมคน แบบนี้เลยครับเล่นจนลืมคน ผมเล่นให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆ เราเล่นแบบนี้ได้เราจะเล่นปั่นเราจะเล่นกาวคนก็ได้หรือเราจะเล่นแบบว่า เกียนคนหรือว่าเล่นเน้นผ่านรอบก็ได้ทั้งสองอย่างครับจะจริงจังหรือยังไงได้เนี่ยมันจับคู่เร็วมากเลยคนเล่นเยอะมากเลยครับเกมนี้ด่านต่อไปเป็นเออ ก็ไม่เคยเล่นอยู่ดีอะ คือด่านมันมีเยอะมากเลยนะครับผู้ชม คือเยอะจริงๆผู้ชมคือแบบมันเยอะแบบว่าเยอะจริงๆอะ จนแบบว่าคนเล่นมาหลายรอบยังไม่รู้เลยว่าด่านนี้คือด่านอะไรอะแบบเนี้ยแบบเพื่อนผมอะครับ เล่นมาหลายรอบยังไม่รู้เลยด่านนี้เป็นด่านอะไร มามา กระโดดตบอ่ายืดเฮ้ยอยู่แถวหน้าว่ะแถวหน้าว่ะเอาว่ะ ไป เอ้ยโอ้อย่าผลักเราดิ ขึ้นขึ้นขึ้น โหออกตัวคนแรกไม่มีความหมายอะไรอย่างงี้ เอาผ่านล็อกกลางผ่านล็อกกลาง มาดิมาดิก็มาดิครับ ไม่เราไปด้วย เราประตูเปิดเราประตูเปิดเออเราไปด้วยเราไปด้วยอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิดโอ้ยเกือบไป หลบลูกบอลหลบลูกบอล หลบลูกบอลโอ้ยหัวแตก อ่าหลบหลบหลบโอ้ย ต่อไปหลบลูกชิ้น ลูกชิ้นปิ้งโอ้ย ลูกชิ้นปิ้งลูกชิ้นปิ้ง อย่าโดนมันนะครับถ้าโดนมันนี่คือแบบเสียบ พุ่งเลย อ้า เข้าแล้ว เฮ้อ รีบๆเข้าละจะจบแล้วนะ เนี่ยผู้ชมในบรรดา skin ทั้งหมดที่ผมอยากได้นะทุกคนนี่ skin น้องหลามทุกคนน่ารักจริงๆอันนี้น่ารักมาก อยากได้สุดๆเลย ทำได้ไงวะอยากได้อะอ่ะสุ่มด่านต่อไปครับเห็นไหมครับเนี่ยทุกคนดูเนี่ยด่านมันเยอะจริงๆนะไม่ใช่ว่ามันมีนิดเดียวนะมันเยอะจริงๆด่านนี้เป็นด่านแข่งเข้าเส้นชัยนะครับใครเข้าเส้นชัยก่อนก็ ชนะครับ เนี่ยครับ บอกเลยผมจะเลือกทางที่ดีที่สุดเราจะไม่เลือกทางที่แย่ที่สุด เฮ้ยอยู่แถวหน้าอีกแล้วไป ปดปอกปอกแป๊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 กอันแน่ มาทางไหนมาทางไหนทางนี้ทางนี้ หลบหลบ อันแน่หลบ เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเจ็บหัวแตก เออป้องกันให้เราหน่อย เนี่ยพวกนายมาสะดุดเราอะทำให้เราช้าเลยเห็นไหม ตรงครับตรงครับเราจะเลือกทางตรง โอ้ กำปั้นทีเดียวทำกูตกเลย ไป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  หลบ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  เออ ไม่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 เราจะไม่ไปทางนี้มันซอกกาวไป เราเลือกทางที่ดีที่สุด และปลอดภัยที่สุด ต้องหลบพัดลมนะครับเออ เออไม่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 ยอมไปเออตกโอ้ ได้อยู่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  ได้อยู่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 อู้เกือบไป ไปเลย อ่ะไปก่อนเลยน้องหลาม เอา ไป เออเขาจะใช้แล้วเย่ เนี่ยครับง่ายไม่บอกแล้วมันง่ายแค่แข่งกันว่าใครจะที่หนึ่ง จบแล้วคัดเหลือยี่สิบแปดคน ไหนมีใครตกบ้างนะบอกไปบอกบ๊ายบาย อุ้ยน้องหลามตกแล้วทุกคน เฮ้ยน้องหลามยังอยู่เกมนี้จะแข่งกันอยู่ สี่ถึงห้า ด่านนะครับขึ้นอยู่กับจำนวนคนที่เล่นนะครับว่าจะเหลือรอดกี่คนบางทีไม่จำเป็นต้องครบจำนวนนะครับบางทีแบบว่า เวลาหมด ก็ตัดเหลือแค่นั้นเลยอย่างเงี้ยอุ้ยโคล่าก็น่ารักอะอยากได้อุ้ยโคล่าน่ารักไหมทุกคนทุกคนว่าไงน่ารักใช่ปะ ด่านนี้มัน เอ็นขวาเอ็นซ้ายเหรอใช่ปะไม่รู้อะ หลบสิ่งกีดขวางน้ำน้ำสีชมพูเนี่ยใครตกคือตายเลยนะครับ คัดออกสิบเอ็ดคนครับ เอ้ยเอ้ยหลบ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 เฮ้ยขึ้นหน่อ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 ย เอ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อ่ะอ่ะอย่าตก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 อย่าอย่าไหลอย่าไหลอย่าไหล ตกไปแล้วคนหนึ่งครับ เอ้ยโอ้ยเกือบเกือบเกือบ
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
เอ้ยเอ้ยส้ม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  โอ้แตงโมแตงโมแตงโม โอ้นั่นมันบักแตงโมโอ้นั่นมันบักองุ่น โอ้นั่นมันบักสตรอเบอรี่โอ้นี่มันบักส้ม โอ้มาเยอะมาเยอะเยอะมากเยอะมากเหลือห้าคนแล้วเฮ้ยเราต้องไม่ออกเราต้องไม่ออกเราต้องไม่ออก เอียงเอียงหลบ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 โดยด่านนี้จริงจังมาก เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอู้อู้ เกือบไป เอ้ยเฮ้ยอู้อู้เฮ้ยปล่อยปล่อยปล่อยกูเหอะปล่อยกูเหอะ เฮ้ยเฮ้ยเยอะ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 ไปละเยอะไปละเยอะไปละมึงจะเยอะไปละ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยฝั่งนี้เยอะฝั่งนี้เยอะ เฮ้ย เนี่ยครับ ถ้าเวลาหมดก็คือเหลือเท่าไหร่ก็ตัดเท่านั้นเลยครับ หล่นไปแปดคนนะครับ บ๊ายบาย ด่านต่อไปเป็น อ๋อ ด่านนี้เคยเล่นครับ เป็นด่านเจาะน้ำแข็งนะครับ แบบเห็นสีฟ้าๆครับ ถ้าน้ำแข็งหมดแบบใครตกไปก็คือแพ้ครับ เราต้องระวังนะครับ เราจะอยู่เฉยๆไม่ได้ด้วย เพราะว่า ปืนมันจะยิงใส่เราตลอดเนี่ยครับ ผมอยู่ตรงนี้คือโดนปืนยิงแน่นอน เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยอย่าตกอย่าตกอู้หูโอ้ยเนี่ย เรียบร้อยไม่เห็นทาง อย่างเนียน มาดูนะครับ ใครจะได้ที่หนึ่งใครได้ที่หนึ่ง ผมจะเชียร์ไอ้ไส้กรอกหิมะเนี่ยนะครับ ถ้ามีน้องหลามผมเชียร์น้องหลามแล้วเนี่ย โอ้ยอย่างเนียนอะ ทำลายคู่ต่อสู้ ขัดขวางคู่แข่งถึงคือที่สุด อ่าเป็นไงล่ะ ไม่ต้องเชียร์แล้วงั้น เปลี่ยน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  นี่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 ครบเซตอลาดิน ยังไงครับอลาดิน ไปเร็ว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 ลบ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 อย่าตกนะอย่าตกนะเราเชียร์นายอยู่ อ่ารอดรอด ทางนี้ผมตกนะครับ เอื้อ ปักแปก โอ้เหลือแค่หนึ่งสองสามสี่หกคนครับ อ่านายตกไปดิ น่าจะเป็นด่านสุดท้ายแล้วนะครับ น่าจะนะครับ อ่าด่านสุดท้ายจริงด้วยครับ ด่านนี้จะเป็นแบบว่าใครกระโดด คือเหยียบปุ๊บปุ่มนั้นจะหายทันที ใครกระโดดลงไปถึงด้านล่างก่อนคนนั้นแพ้นะครับ พูดง่ายๆว่าใครไม่ตกน้ำเป็นคนสุดท้ายคนนั้นคือผู้ชนะ จะได้มงกุฎนะครับ อ่าแมวแมวเราเชียร์อลาดินนะครับ อ่าพร้อม ลนไปเลย นี่ครับโอ้ยอลาดินเอาว่ะ เฮ้ยอยู่ได้อยู่ได้ เอ้ยเอ้ยเอ้าโอ้โห หล่นช้ากว่าหมูเสียเปรียบเลย อ่า มันเป็นแผนนะครับแผนทำลายทำลายคู่ต่อสู้ เนี่ยเวลาเขาตกลงมาเนี่ย เขาจะไม่มีที่เหยียบเลยนะครับ ชั้นสองกับชั้นสาม สอง หนึ่งถึงสามก็จะทำกันประมาณนี้ครับ สองกับสาม จากขวาเพื่อเห็นไหมครับ เนี่ย ถ้าถ้าโดดตรงกลางเนี่ย คือตรงนี้จะคือแบบจบเลย ถ้าเล่นเป็นทีมอะครับ เราจะให้ทีมคนที่เก่งสุดอยู่ด้านบน แล้วคนที่สองคนอะ สองคนจะอยู่ด้านบนนะครับ และอีกสองคนอะจะลงมาป่วนเมืองด้านล่างอย่างเงี้ยครับ เพื่อให้ล็อกมันหาย เนี่ยด่านนี้ถ้าเล่นเป็นทีมนี่สนุกเลยนะ อ้าวเสียเปรียบเลยเนี่ยอาลาดิน ด้านบนเหลือตั้งเยอะเนี่ย โหด้านล่างเจาะลึกมากเลย อย่าตกอย่าตกเราเชียร์นายอยู่ ไปเลยไปเลยสู้สู้ fighting อย่า เฮ้ย มีแข่งกัน นายต้องเป็นผู้รอด เออพลาด เนี่ยครับเห็นเห็นล่าไหมครับเนี่ย เนี่ยไอ้ไอ้เฮียนั่นไปปวดแล้วน่ะ ไอ้หัวเทียนหรือเปล่าใช่ปะนี่นี่นี่เห็นไหมครับคนที่อยู่ด้านล่างคนเดียวปวดละ ไปดูดินดีกว่า ด้านบนเหลืออยู่ไหมครับด้านบนไม่เหลือแล้วนะครับ เหลือแค่สีเหลืองเหมือนกันนะครับสีเหลืองนี่คือสูงสุดละเพราะว่าผู้คนตกลงมาหมดแล้วครับ อาลาดินอย่าตกนะอุ้ยอุ้ยเกือบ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  save เลย save เลย save โลน save โลน ตกหมดเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง เหลือตัวที่อยู่ด้านล่างครับที่ไล่ป่วนน่าจะไม่รอดแล้วครับ เย้อาลาดินชนะ เนี่ยครับถ้าชนะจะเป็นอย่างนี้เลย แล้วแต่ skill ของแต่ละคนนะครับ โอเคครับมามาเล่นอีกสักตาหนึ่งนะครับ จะไปนอนละ คือหวังที่หนึ่งแหละครับแต่มัน เล่นยากมากเลยนะครับเกมเนี้ยดูดูเผินๆเหมือนเล่นสนุกนะครับแต่มันเล่นยากมากเลยนะบอกเลยนะครับ แต่ถ้าเล่นกับเพื่อนมันจะเป็นเกมที่แบบว่าสร้างหัวเราะได้มากเลยโอ้ยด่านนี้ผมบอกเลยผมห่วยมากเลยบอกเลย มันเป็นด่านสุ่มเปิดประตูนะครับประตูที่แบบว่าอ่อนก็คือจะผ่านอย่างนี้ได้ประตูที่แข็งก็จะเปิดไม่ได้ครับ ผมห่วยมากเลยบอกเลยเรื่องดวงเนี่ยเราจะลอกเราจะลอกลายครับลอกลายลอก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 ข้อสอบลอกกันบ้าน โอ้โห ลงไปมีน้ำอีก เราอยู่แถวไหนเนี่ย แถวสี่ป่ะเจออาลาดินอีกแล้วครับ โอ้แถวสองนะครับ ไป ขวาซ้ายหน้าหลัง อ้าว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 ประตูแรกก็ห่วยแล้วบูม เอา ไปครับไปครับไปครับไปไปตามลายไป ล็อกกันบ้านล็อกกันบ้านล็อกข้อสอบ เออไปทางนี้ดีกว่าไปทางนี้ดีกว่า ล็อกกันบ้านล็อกกันบ้านจะทันไหมเนี่ย อู้ เยอะมาก บอกเลยว่าเยอะมาก เอ้ยทัน อุ้ยเราทันทุกคน เกือบไม่ทันแล้ว โอ้เมื่อกี้ผมนี่ตั้งสติมากเลยเมื่อกี้อย่างตั้งสติอะทุกคนแบบ เงียบเลยพูดไม่ออกเลยอะแบบ ต้องไปให้ถึงอะ ด่านอะไรก็ได้ครับที่ไม่ใช่ห่วงวงแหวน หรือเก็บหางไม่เอานะครับ ด่านต่อไปได้แก่ ด่านอะไรอะเฮ้ยอันนี้เล่นครั้งแรกทุกคน อันนี้เล่นครั้งแรกเลย เป็นด่านอะไรอะวิ่งแข่งกันเหรอ เก็บอะไรหรือเปล่า อ๋อน่าจะวิ่งแข่งครับน่าจะวิ่งแข่งกัน มีเส้นชัยใช่ป่ะเส้นชัยวะ เส้นชัยเออ โอเคมา ไป ไม่เราไม่ให้นายไป เอ้ยตกเลยโอ้โห มามาเรามาดูกันดีกว่าเราเชียร์ใครกันดี ไม่เห็นเลยอ่ะ อืม นี่นี่นี่ผมเชียร์โคล่าดีกว่า น้องน่ารักโคล่าโคล่าลูก อันนี้ดีกว่าน่ารักกว่าเยอะ เอาละผมวันนี้เราจะมาตามชีวิตนกกันนะครับ อ่าแล้วครับเอ้ยเกือบไปแล้วนะเอ้ยเกือบโดน ฮันแน่เอาละครับได้เวลาเข้าแรงโน้มถ่วงเฮ้ยต้องรีบไปแล้ว เร็วๆกระโดด โดด เอาละครับผมเข้าวงเวียนอันอุ้ยเจ็บไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่อย่าพลาดตกละกัน เรียบร้อยไปทางลัดไปทางลัด เอาละครับผม ถ้าตกนี่คือจบเลยนะครับ นี่อย่างโหด อ้าว ไปทางลัดเพื่ออะไรเนี่ย เฮ้ยน้ำใกล้มาแล้ว ชิบหายแล้วเออนกตายครับผมจังหวะนี้เปลี่ยนคน เฮ้ยเราถึงเส้นชัยแล้วนะพวกนายอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยรอแป๊บนึงเพื่อนเรากำลังไป นี่ครับเป็นฝาแฝดคนที่สองนะครับ เออ หน่อย ไม่นะ ตายแน่ตายแน่ น้ำมาแล้ว น้ำใกล้เข้ามาแล้ว เพื่อนฉันโดนขัดขวาง เอาละครับ ตั้งใจวิ่งอย่างมากจังหวะนี้ เออ เออ ไปครับ หนีน้ำแล้ว หนีมาลึกหน้าดูเลย ผ่านแล้วหนึ่งคนนะครับ นี่ ไปเพื่อนเร็ว เราฉันลงมารับเลยนะเนี่ย เออ ขอบใจมาก โอ้ แฝดสาม ผู้หญิง ผู้หญิงหนึ่งชายสองนะครับ ไปเร็ว เออ ไปไปไปได้เวลาเข้าเส้นชัยแล้ว เราเข้าก่อนนะ ไปเลยไปเลยน้อง เนี่ย คนที่เข้าก่อนน่าจะเป็นน้องนะครับ พี่สาวนี่น่าจะเป็นผู้ เป็นพี่ พี่ใหญ่นะครับ ไม่ไม่ไม่รอก่อนรอก่อน ไม่รอแล้วพี่ ไปแล้ว ไม่ไม่ไม่รอก่อน ไม่ไม่รอแล้วพี่ ไปแล้ว ไปเร็วเข้าเร็ว พี่สาวเร็วๆรีบตามมา รู้แล้วรู้แล้วกำลังรีบกำลังรีบ เออ เอ้ยทำไมมันติดจังวะ เฮ้ย เหมือนจะรอน้ำเข้ามาใกล้พี่สาวนี่ อ่า เข้าเส้นชัยเรียบร้อย ผ่านห้าคนหรือเปล่าครับ โอ้ตกไปเยอะเลย โอ้ เหลือสามพี่น้องครับ เหลือสามพี่น้องกับหนึ่งหมาป่า เราจะติดตามชีวิตพี่สาวดีกว่านะครับ เราจะไปดูพี่สาวกัน พี่สาวอ่ะ พี่สาว พี่สาว อ่านสปริงโยโย่หรือเปล่า เนี่ยครับ ใครชนะเก็บมงกุฎเลยครับ คนที่เก็บมงกุฎได้คือผู้ชนะนะครับ ด่านนี้จะไม่มีเส้นชัยนะครับ เก็บมงกุฎได้คือผู้ชนะไปเลย โอ้เป็นด่านเขาวงกตนะครับ แน่ ไม่เอาไม่เอา เราติดตามชีวิตพี่สาวดีกว่า นี่นี่พี่สาว ไปเลยพี่ อึขวาซ้ายซ้ายดี อ้าว พี่สาว ไปทางนี้ทางนี้ อันแน่ อุ้ย หมาป่ามันรู้ว่ะ ทางนี้ดีกว่า นี่ พี่สาวนำว่ะ รอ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  เอ้ย พี่สาว สวยสวยสวยโลน สวยโลน ไปเลยพี่ จังหวะนี้ อันแน่ เอาแล้วน้อง น้องชายหรือน้อง น้องกลางไม่รู้ แต่พี่สาวไปผิดทาง เอาทางนี้เปิดได้นะครับ สวย หมาป่านำ หมาป่านำจังหวะนี้ เอาแล้ว ตามติดชีวิต ห้าคนนี่สูสีกันมากเลยครับ อ้าว จบแล้ว อย่างไวเลยครับ หมาป่าชนะนะครับ อันแน่ใส่บอกก็มา โอ้ จบแล้ว โอเคครับผมก็สำหรับเกม Fall Guys นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ใช่อย่าลืมกดแชร์นะครับ ถ้าทั้งชอบทั้งใช่ก็อย่าลืมกดทั้งไลค์กดทั้งแชร์เลยนะครับผม กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับ